เช็คด่วน โปรแกรมใหม่ สิบ รายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ องค์กรลูกยางเอเชีย กำหนดวันแข่งขันทั้ง สิบ รายการในปี สองพันยี่สิบ หากโควิดหายในช่วงเดือนมิถุนายน สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือ เอ วี ซี นะครับ ได้ประกาศกำหนดวันแข่งขันของรายการชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันยี่สิบ ออกมาใหม่อีกครั้งนะครับ ในกรณีที่โควิด สิบเก้า มีการระบาดลดน้อยลง ซึ่งทาง เอ วี ซี ได้วางแผนที่จะจัดการแข่งขันใหม่ของชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทั้ง หก รายการ รวมไปถึงรายการของยุวชนเยาวชนอีก สี่ รายการ รวมเป็น สิบ รายการนะครับ หากโควิด สิบเก้า ลดการระบาดและหลายประเทศสามารถให้เปิดการบินได้ตามปกติภายในเดือนมิถุนายน โดยจะเริ่มในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมนะครับ ทั้ง สิบ รายการว่าวันที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ โปรแกรมการแข่งขันนะครับ หนึ่ง วอลเลย์บอลสโมสรชาย ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบ ที่จังหวัดนครราชสีมา ประเทศไทย วันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รายการที่สอง วอลเลย์บอลเยาวชนหญิง ยู สิบเก้า ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบ เมืองฉงชิ่ง ประเทศจีนนะครับ วันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการที่สาม วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบ นะครับ ที่เมืองเทียนจิน ประเทศจีน วันที่ สิบถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ส่วนรายการที่สี่ วอลเลย์บอลเยาวชนชาย ยู ยี่สิบ ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบ กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน ในวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการที่ห้านะครับ วอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบ กรุงเนปิดอร์ ประเทศพม่า วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รายการที่หก วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenger Challenge Cup นะครับ สองพันยี่สิบ รอยืนยันเจ้าภาพอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ากำหนดวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รายการที่เจ็ด วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบ เมืองหยุนหลิน ประเทศไต้หวัน วันที่ หนึ่งถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รายการที่แปด วอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบ เมืองโซปอนอาตา ประเทศคีร์กิสถานนะครับ ในวันที่ สามถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก หกสิบสาม รายการที่ เก้า วอลเลย์บอลยุวชนหญิง ยู สิบเจ็ด ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบ จังหวัดนครปฐมนะครับ ประเทศไทย ในวันที่ หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ และรายการสุดท้ายรายการที่ สิบ วอลเลย์บอลยุวชนชาย ยู สิบแปด ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบ รอยืนยันการเป็นเจ้าภาพอีกทีหนึ่งนะครับ กำหนดวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับ เอ วี ซี ได้กำหนดเพิ่มว่า หากถึงปลายกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ โควิด สิบเก้า ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่อง ทาง เอ วี ซี อาจจะขอยกเลิกการแข่งขันทุกรายการของปี สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนรายการแข่งขันของยุวชนเยาวชน จะคัดจากอันดับโลกไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด แทนนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยและข่าวสารวอลเลย์บอลทั่วโลกที่ยอดจะอัปเดต ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้อัปเดตตลอดเวลาเกี่ยวกับข่าวสารวอลเลย์บอลนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ช่วงเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทย by ช่างยอด อย่าลืมกดติดตามนะครับ